กิจกรรมการต่อสู้แห่งเมืองลี้ลับ สว่างไสวในโลกกว้าง กิจกรรมที่จะนำพาเพื่อนๆ ไปทดสอบตัวละครหลากหลายมากๆเลยครับ กิจกรรมล่อซื้อที่จะนำตัวละครที่เพื่อนๆอาจจะไม่มีเนี่ยมาให้เพื่อนๆทดสอบเล่น อาวุธ artifact จัดมาให้พร้อมเล่นเลยครับ เป็นยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact เช่นเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปอัปเดตกิจกรรมกันเหมือนเดิมนะครับผมที่บอกว่าเช่นเดิมเหมือนเดิมเนี่ยก็เพราะว่ากิจกรรมที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับมันเป็นกิจกรรมเดิมนั่นเองครับผมนี่เลยถ้าเพื่อนๆเข้าเกมมาในวันที่ 17 ธันวาคมนะครับก็จะเจอกับกิจกรรมการต่อสู้แห่งเมืองลี้ลับสว่างไสวในโลกกว้างนะครับผมกิจกรรมนี้ไม่มี quest เริ่มต้นนะครับ หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะลืมกันไปแล้วบ้างนะ หรือใครอาจจะยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้เลย เดี๋ยวเรามาอธิบายกันอีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมนี้กัน ใครจะเติมเงินเกม Genshin Impact ก็อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร เติมผ่าน UID ได้ด้วยนะ มีเว็บไซต์ให้เติมด้วยนะ ถูกสะดวกสบายขนาดนี้จะไม่เติมกับเขาได้ยังไงอะเนาะ อย่าลืมไปเติมกับเขากันนะครับ ของดีไม่ต้องพูดเยอะหรอก กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้ามาในหน้ากิจกรรมนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแบบเป็นหน้าเหมือนเป็นไพ่แบบนี้นะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะค่อยๆเปิดให้เราเล่นครับ วันแรกเปิดมา 2 ด่าน แล้วก็อีก 2 วันจะเปิดอีก 2 ด่าน อีก 2 วันก็จะเปิดอีก 3 ด่าน มีทั้งหมด 7 ด่านด้วยกันครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับนี่เลยเพื่อนๆข้างบนครับ ตัวอย่างตัวละคร นี่คือตัวละครที่เพื่อนๆจะได้ทำการทดสอบเล่นได้ในกิจกรรมนี้ครับ หลากหลายเลยนะ ซึ่งจะมีเงื่อนไขในการเข้าร่วมนิดนึงนะ แรงผจญภัยเกิน 20 เท่านั้นเองครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลองทดสอบบททดสอบแรกกันดีกว่าครับ ซึ่งรอบนี้นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยใช้ตัวละครทดสอบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีนี่เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้เพชรครบนะ อยากให้อ่านนิดนึงนะครับ กับ quest ทดสอบตรงนี้ มันจะมีเรื่องของการใช้ combo หรือว่าเหมือนการสอนการเล่นครับ เรียกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆเลย เขาจะค่อยๆสอนเราในการเล่นครับ อันนี้เขาอยากให้เราใช้การชาร์จไฟฟ้าครับผม แล้วถ้าเราทำการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยถึง 20 ครั้ง เราก็จะได้รับเพชรในกิจกรรมมาด้วยนะ และที่สำคัญครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมนี้กัน เรามาทบทวนแนะนำ gameplay กันตรงนี้นิดนึงดีกว่าครับ นี่เลยสำหรับ map ทุกอย่างนะครับก็จะเหมือนเดิมเลย ถ้าใครจำได้เนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเล่นเนาะ map นี้นะครับจะมี rune โบราณเนี่ยอยู่ตรงกลางอันนึงนะครับ แล้วเขาก็จะมีสัญลักษณ์ rune เนี่ยรอบนอกนะครับ3อันนะครับผม ซึ่งหน้าที่ของเราเนี่ยพอเราเข้าไปปุ๊บเราจะเดินรอบนอกครับผมคิดง่ายๆว่าเราเดินตามขอบรอบนอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปเจอสัญลักษณ์เสาที่เขามีสัญลักษณ์รูนโบราณแบบนี้ซึ่งหน้าที่ของเพื่อนๆนะครับก็คือวิ่งไปตามรูนโบราณในจุดต่างๆนะครับมันมีอยู่3จุดใช่ไหมเพื่อนๆก็วิ่งไปพอเพื่อนๆตีเสร็จปุ๊บรูนโบราณเนี่ยจะส่งสัญญาณไปที่เจ้ารูนโบราณตรงกลางครับผมเราก็จะต้องทำแบบนี้ให้ครบทั้ง3เสาด้วยกันนะครับพอครบทั้ง3เสาเรียบร้อยแล้วนะครับสัญลักษณ์ตรงกลางตรงเนี้ยเจ้าก้อนน้ำแข็งที่อยู่ตรงกลางนะครับเขาก็จะละลายออกแล้วก็จะนำพาเราไปถึงด่านสุดท้ายครับผม นอกจากนี้นะครับระหว่างทางเนี่ยเรายังเจอกับนี่เลยนะครับมันจะมีการท้าทายอื่นๆที่ไม่ใช่การท้าทายที่มันมาจากรูนโบราณนะครับอย่างเช่นการท้าทายฟื้นคืนถ้าเราทำการท้าทายสำเร็จเนี่ยก็จะฟื้นฟูพวกพลังชีวิตทุกตัวในทีมของเรานะครับอย่างอันนี้เป็นการท้าทายช่วงชิงก็จะทำให้ทีมของเราตีแรงขึ้นนะครับถัดมาครับยังไม่หมดในระหว่างทางเนี่ยเราจะเจอกับสัญลักษณ์แบบนี้นะดอกไม้แหลมๆแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะบานออกครับแล้วมันก็จะมีเป็นการโจมตีใส่เรานะครับซึ่งเราสามารถใช้การโจมตีธาตุใดๆก็ได้ของเรานะครับไปโจมตีใส่เขาแล้วเขาก็จะหุบลงไปครับเขาก็จะไม่ถูกโจมตีเราก็เรียกว่าถ้าเจอเนี่ยก็เอา skill ธาตุไปแปะไว้สักหนึ่งทีครับนั่นก็เป็นคำอธิบายทั้งหมดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไม่รอช้ากันดีกว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มด่านที่1กันเลยครับกดเข้าท้าทายไปเลย นี่แล้วก็มาให้เราเลือกตัวละครแล้วครับเมื่อนก็แล้วแต่เลยว่าจะเลือก4ตัวละครอะไรผมขอเลือกเป็นไลเดนซูโคสซิงชิวแล้วก็เปโตครับ กดเข้าท้าทายมาแล้วนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์รูนนะครับผมเราก็ทำการเปิดเลยครับ ทำการกำจัดมอนทั้งหมดเลยครับผม สายฟรีรอบนี้เนี่ยก็จะสนุกนิดนึงนะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เล่นตัวละครที่เพื่อนๆอาจจะไม่มีนะครับ หลังจากกำจัด monster เรียบร้อยแล้วนี่เลยรูนก็ส่งสัญญาณไปแล้วครับเสร็จแล้วเพื่อการหลงนะเพื่อนๆมองจากเสาเอาก็ได้นะถ้าสัญลักษณ์รูนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นเสาแดงๆแบบนั้นนะครับพยายามมองบนฟ้าเอาไว้นะ ฝั่งนู้นมี1เสาแล้วก็ฝั่งนี้มีอีก1เสาครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเดินเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวของเสาที่มันยิงเราเอา skill ธาตุแปะเข้าไปครับหายครับผม อย่างอันนี้ฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยผมก็จะวิ่งข้ามไปเลยนะผมจะไม่เลือกตีนะครับผม เปิดรูนโบราณจุดที่2ครับ เปิดบูนโบราณจุดที่ 3 ครับ หลังจากที่เราเปิดครบทั้ง 3 จุดแล้ว ก็วิ่งเข้าไปหาตรงกลางเลยครับผม คุยกับแท่นเสาตรงกลางครับ เริ่มการท้าทายครั้งสุดท้าย ตรงนี้เปิดออกแล้ว กระโดดลงไปเลย เรียบร้อยครับผม หลังจากที่เรากำจัด monster เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมีการบันทึกเวลาอะไรต่างๆไป อันนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปกดท้าทายครั้งนะ ก็กดออกจากดันได้เลยครับ กลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับ กดไปที่หน้ากิจกรรมที่1เรียบร้อยครับผม เมื่อกี้แน่นอนครับ ใส่แต่ตัวละครธาตุน้ำธาตุไฟฟ้า แล้วก็มีลมไปช่วยกระจายธาตุไปอีกนะครับ ยังไงก็มีการชาร์จไฟฟ้าครบ 20 ครั้งครับ ก็กดรับของรางวัลได้เลยครับผม มาต่อด่าน 2 กันสักหน่อยดีกว่านะครับ ด่าน 2 นี่ก็จะเป็นเรื่องของการแช่แข็งนะครับผมกดเข้าท้าทายเลยจริงๆไม่ต้องอ่านเยอะก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาก็บังคับให้เราเล่นตัวละครเพื่อมาแช่แข็งแล้วครับสำหรับการจัดทีมในรอบนี้ผมขอเป็นอายากะไดโอนานะครับซิงชิวแล้วก็โมนาครับผมไปเลย พอเริ่มมาแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า map เนี่ยมันจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าเจ้าสัญลักษณ์ท้าทายเนี่ยมันจะย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละด่าน ตัวนี้ก็วิ่งไม่ยากเลยเพื่อนๆ จริงๆผมก็จำด่านไม่ได้หรอก ผมมองจากเสาเอาแล้วผมก็วิ่งมั่วๆเอาครับ เรียกว่าเลาะขอบนอกเอาครับทุกคน พยายามเลาะขอบนอกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอครับเจ้าสัญลักษณ์รูนเนี่ย เจอแล้วครับสัญลักษณ์รูนอันที่1เรียบร้อยครับ สัญลักษณ์รูนที่1ครับผม ไปต่อเลยครับ ถ้าระหว่างทางเพื่อนๆเจอการท้าทายเลือดเนี่ย ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีปัญหาเรื่องตัวการฮิวเท่าไหร่ ผมว่าข้ามไปได้ก็ข้ามไปเลยครับ ส่วนการท้าทายที่เป็นท้าทายโจมตีนะ ผมว่าก็มันค่อนข้างจบเร็วนะครับ ถ้าเกิดว่าท้าทายไปก็ไม่เสียหายครับผม monster มันมีไม่กี่ตัวหรอกครับ ถึง rune อันที่2ครับ กดเปิดไปได้เลย monster ธาตุน้ำเยอะมากๆเลยอะ เสาที่2เรียบร้อยครับอันเสาที่3เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ไปห้องกลางกันเลยครับผม กดเริ่มท้าทายสุดท้าย การท้าทายสุดท้ายเนี่ยเจออบิดเลกเตอร์ด้วยนะครับ ระวังนะทุกคน เอาน้องแมวไดโอน่ามาชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับทุกคนมันช่วยกันเรื่อง damage ได้เยอะมากๆ ส่วนเจ้าอบิดเลกเตอร์เนี่ย ก็ใช้ธาตุน้ำแข็งในการล้างเกาะเขาเลยครับผม เรียบร้อย กดกลับมาที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปบททดสอบที่ 2 รับของรางวัลได้เลยครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะเปิดให้เพื่อนๆเล่นเนี่ยในทุกๆ 2 วัน คิดว่า monster เนี่ยก็คงจะโหดขึ้นแหละ แต่ว่าตัวละครที่เขาให้เราเล่นนะเนาะมันก็จะเป็นตัวละครทดสอบ เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่โหดมากครับ มือใหม่ก็จะได้มาขัดเกลาฝีมือกันนะ ส่วนใครที่แบบมีตัวละครอยู่แล้วเนี่ยกิจกรรมนี้ก็ถือว่ามาเล่นสนุกสนุกเก็บเพชรแล้วกันนะ ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยในแต่ละด่านเพื่อนๆจะได้เพชรมา 60 มีทั้งหมด 7 ด่านนะครับ ก็จะได้เพชรมาทั้งหมด 420 Primogem ด้วยกันครับสำหรับกิจกรรมนี้ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมที่มาอัปเดตกันในวันนี้แล้วนะครับผม ก่อนจากการขอขอบคุณ 39,049 Subscriber จากทาง YouTube ครับ อีกประมาณ 920 เราจะไปถึง 40,000 กันแล้ว หากใครชอบคลิปอัปเดตกิจกรรม ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมโกโล แล้วก็น้องแมวเหมียวนะครับ ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.